สวัสดีครับ จะบอกโคนะครับ อันนี้ว่าน้องเลยนะครับ ที่จะหาดีนะครับ แต่ทุกคนสีกำด้วย ให้นิ่งอยู่นะปาบีเองครับ อยู่จะสีกำเนี่ยถือว่า รักแต่จะโคเลย จะอาชีพใจแต่จะโค จีจะได้จะไป ขอให้พี่น้องได้ฟังทุกที่ไม่ดัง บอกให้พี่จะโคว่า บอกสังเทมจะโค มา ผมนะครับ จะได้นอนด้วยกัน เดี๋ยวบอกจะโคว่าจะฝังอำเภอนะครับ ในนี้ว่าน้องจะเพิ่นว่าในจะโคนี่ จะบอกเก็บสังเอง จะบอกว่า ห้ามไม่อยากผม จึงไม่ได้จะอ่อย จะสาวแต่แท้ที่ผมเอง วันนี้น้องสาวแต่แท้ที่ผมเองครับ แต่นี่คือว่าขอโทษครับ จึงนี้ไปตาม มาจะโคมา จะโค บอกว่าน้องแกง สู้ๆ ด้วยกัน เนี่ยบอกแกงได้ เนี่ยบอกสู้จริงจะได้ มาไม่อย่างโคในสู้เจม อาจจะมาจะเข้าจากกัน เอาไง รถอาบน้ำเสร็จด้วย ผมมีเงินด้วย ทีนี้เจมจะเลยจะไป ว่าน้องนะเจมอาจจะใจเสมอว่า รักลูกสาวแท้ๆ นะครับ เรียกน้องเลยนะครับ อาจเจ็บใจ เดี๋ยวจะโคไปด้วย นอกกาดเออด้วย ว่าโทษครับ น้องบอกน้องแกง ลูกสาวแท้ๆ ที่ผมเอง เจ็บนั่นจะออกนะครับ ตอนนี้อยู่นะไป ถ้าเจมจะฝันโค จะแล้วจะไป แล้วเจมจะฝันในที่โคอื่นด้วย คนหนึ่งครับ ไหนจะบอกน้องแกงได้นะครับ เจมจะสาร จะโคเป็นด้วยนะครับ ที่จะแล้วจะไป ให้ไอ้สร้างบ้านได้นะครับ ขอให้อยู่นะไป ที่จะโคเป็นด้วย และจะซองทูบ จะซองขอมีเงินด้วย วิจีเฟซบุ๊ก มันด้วยนะครับ ไปที่เจมจะแล้วจะไป ห้ามขาดเลยด้วย เจมไม่นุ่มบุญน้ำอีกนะครับ ทางนี้เจมจะโค มาจะฝังเจม ไม่ได้บอกน้องแกงได้ออกเด็กมา แล้วจะบอกว่าน้องแกง สู้ๆ นะ ไม่ต้องห่วงเด้อนะครับ จะห่วงน้องแกง สู้ๆ จะหาย เจ็บใจ จะเจ็บ จะอ่อยนะครับ อย่าเจ็บใจ จะขึ้นไป สู้ๆ นะครับ สวัสดีค่ะ เจมไม่จะโทษครับ วันนี้เนี่ยเลย ที่เจมนี่ไปนอนในห้องเดี๋ยวก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ